สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมากันในคลิป no contact หรือ ไม่ได้คุยกันเลย หรือคุยกันน้อยมากนะคะ แล้วก็ดูได้ทุกราศีเลยไม่ว่าจะเป็นราศีอะไรก็ดูได้นะคะ ขอแค่สถานการณ์ในตอนนี้คือ ไม่ได้คุยกันแล้วหรือคุยกันน้อยมากๆก็ดูได้เลยนะคะ คลิปนี้ หัวข้ออาจจะไม่ค่อยปังเท่าไหร่ <laughs> เพราะอย่างที่เราจะบอกเสมอว่า เวลาที่เราทำคลิป collective เราจะตั้งหัวข้อไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมาดูเราหน่อยนะคะ อยากได้ยอดวิวเยอะๆเหมือนกันแหละเนาะ มาถึงจุดนึงน่ะ พอทำคลิปเราก็อยากให้คนดูมากๆเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าดูมากๆแล้วดูโฆษณาให้ด้วยก็จะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนหินก็ยังขายอยู่ ไพ่ก็ยังขายอยู่ ใครที่อยากได้กำไลหิน ใครที่ยังอยากได้ไพ่ก็ติดต่อซื้อใน Shopee หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ รวมไปถึง Facebook ส่วนตัวด้วยก็ถามได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ขอบคุณที่สนับสนุน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยค่ะว่า no contact ไม่ได้คุยกันแล้วหรือคุยกันน้อยมากในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการกำไลหินสวยๆนะคะ ก็มาสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ทั้งใน Shopee แล้วก็ ไลน์ที่ใช้ดูดวงเนี่ยค่ะ แอดมาซื้อได้เลย มีหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวยๆ งามๆ ใส่แล้วเป๊ะปังอลังการนะคะ ยังไงอย่าลืมสนับสนุนทางช่องด้วยเนาะ มาต่อเลยค่ะ มาดูกันว่า ทำไม <laughs> เดี๋ยวนึกก่อน หัวข้อคลิปใช่ไหมหัวข้อคลิปคือ คุยกันน้อยมาก หรือว่าไม่ได้คุยกันเลย เราจะพูดว่าทำไมเขาคนนั้นถึงเงียบไปหรือคุยน้อยนะคะ มาดูสาเหตุกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณทั้งสองคนนะจ๊ะ มาแบบรีบร้อน เพราะว่าเริ่มดึกแล้ว แล้วก็เริ่มจะง่วงนอน แล้วก็หนาวด้วยนะคะ จะได้ไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าขึ้นเตียง ตั้งสมาธิก่อน ปุ๊บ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  โอเค มา ทำไมเขาถึงเงียบไป พูดน้อยหรือไม่พูดเลยนะคะ Two of Wands upright มันมีเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจนะจ๊ะที่รัก มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจแล้วก็ยังลังเลอยู่นะคะ Ace of Pentacles upright อ่ะ แล้วก็ Queen of Pentacles Reverse เขารู้สึกว่าตัวเขาเองหาความมั่นคงยังไม่ได้ เท่าที่ดูนะคุณเราบอกตรงๆ เรารู้สึกว่าพลังงานอยากไปต่อ แต่ปัญหาคือตัวเขายังไม่มีความมั่นคงใดๆเลย อ่ะ King of Wands Reverse แล้วก็เหนื่อยมาก ทำงานทำการเยอะ ความมั่นคงในที่นี้คือความมั่นคงทางชีวิตเขานะคะ Nine of Swords Upright คุณขาไม่เงียบหายไปหรอกคิดถึงอยู่ ต่อให้ไม่ได้คุยกันแต่ยังส่งกระแสจิตมาหาคุณอยู่ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ ประมาณนี้ หรือคุณอาจจะฝันถึงเขาก็ได้นะเผลอๆ เพราะพลังงานมันออกมาในทิศทางที่ว่าเขายังไม่ได้อยากเลิกคบเลิกคุยกับคุณแต่จะต้องเอาเวลาทั้งหมดทั้งมวลที่มีในตอนนี้ไปโฟกัสที่การทำมาหากินก่อนนะคะ อ่ะ Five of Pentacles Reverse เนี่ย เริ่มจะดีขึ้นมาแล้วความขาดแคลนต่างๆ เริ่มหายไปแล้ว ดังนั้นแล้วยังคิดถึงอยู่นะ แล้วก็ยังอยากคุยนะคะ The Moon Reverse แล้วเขาก็รู้ได้ซ้ำว่าเขาต้องการอะไร แล้วถามว่ากลัวที่จะไปเอาไหมก็ไม่ แต่ความมั่นคงในชีวิตไม่มี ต้องไปโฟกัสที่ตังก่อน Six of Cups Reverse เฮ้ย Nine of Wands Upright คุณเขาเด็กกว่าคุณหรือเปล่าเนี่ย เพราะเท่าที่ดูคุณก็ได้ไม่ดูทุกข์ดูร้อนอะไรกับการทำมาหากินของคุณ แต่เขาต่างหากที่ดูแบบต้องกระตือรือร้นมากกว่า แล้วก็ยังเหมือนเดินตามหลังคุณอยู่เลยนะคะ พลังงานยังไม่โตเท่าคุณค่ะ เห็นไหมเราบอกแล้วว่าเราสัมผัสได้จริงๆว่า พลังงานของเขายังอยากไปต่อเนี่ย Ace of Cups ไพ่การเริ่มต้นใหม่มีมา2ใบเลย หรืออ่านอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ได้ลงเอยกับเขาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณแน่ๆ ไม่พลาดหรอกไพ่มันออกมาแบบนี้แต่ที่แน่ๆเลย พลังงานของเขาที่มีต่อคุณก็คือ สิ่งที่เขาต้องการเขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์เพียงแต่ว่าตอนนี้ตั้งตัวก่อนเนาะเงินทองไม่มีเลย <laughs> แล้วก็เหนื่อยมากทำงานอย่างเยอะมากเลยอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าไม่ค่อยมีจะกิน ถ้าคุณมองว่าอุ้ยเขากินหรูอยู่สบาย มันคือคอนเทนต์จากกระซิบมันคือคอนเทนต์นะในความเป็นจริงยังต้องหาเงินไปใช้บัตรเครดิต หาเงินไปทำนั่นทำนี้อยู่เลยความมั่นคงไม่มีคุณค่าแล้วปวดหลังมากเลย <laughs> ขอยืดตัวอึ๊บแป๊บนึงอึ๊บโอเค มาทีนี้เราขออนุญาตดูไพ่ข้อความบ้างนะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกบ้าง เพราะว่าเหตุผลหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ซับซ้อนมากมายนักด้วยความที่ไม่ได้คุยกันเลยหรือคุยกันน้อย จะให้มันมามีเหตุผล1,809,000เหมือนคลิปทั่วๆไปก็คงไม่ใช่ละใช่ไหม ก็จะมีประมาณนี้อย่างน้อยก็พอบอกให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปสร้างตัวอยู่ครับ อ้าวมีอะไรอยากจะบอกจ๊ะ นี่เห็นไหม เขาบอกว่าเขายังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยแต่ต้องไปทำมาหากินก่อนต้องสร้างเนื้อสร้างตัว ฉันอยู่ตรงนี้ Blackhead น่านมีเพลงเข้าอีก เฮ้ยแล้วเขาก็บอกว่าใจเย็นๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขากลัวการผูกมัดตอนนี้เพราะเขาไม่มีอะไรเลยคุณขา การผูกมัดในที่นี้นะ ก็คือการที่ commitment เป็นเรื่องเป็นราวกับคุณนี่แหละ พอ commitment ปุ๊บอะไรๆมันก็ต้องเป็น routine และมันต้องมีการแจ้งข่าวกันนั่นนี่นั่น แบบแฟนทั่วไปซึ่งมันก็จะมีความไม่อิสระส่วนหนึ่งนึกออกไหม แต่คำว่าอิสระมันยังมีอยู่นะ เพียงแต่บางส่วนน่ะ มันจะต้องมีการเสียสละเวลาบางสิ่งบางอย่างให้กับความสัมพันธ์ด้วย แล้วถามว่าตอนนี้เขามีไหมไม่มี แล้วไพ่ก็บอกอยู่ว่าเขาเหนื่อย แล้วถ้าเขาเหนื่อยก็ต้องหมายความว่าเขาทำงานเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนคนนี้กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว อยากที่จะไปโฟกัสกับเรื่องทำมาหากินก่อน เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณอดทนสักนิดนึง แต่ถ้ารอเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาไม่ได้บังคับเนาะ แต่ถ้ารอได้เขาก็อยากให้รอแหละ อดทนสักหน่อยนึง เขาแค่กลัวว่าเขาจะทำหน้าที่คนรักได้ไม่เต็มที่เท่านั้นเอง แล้วเขาก็รู้นะว่าเขาเป็นคนทำลายความสัมพันธ์นี้ แล้วถามว่าเสียดายไหม เสียดายมากๆเลยค่ะ เสียดายจริงๆ แล้วตัวเขาเองเขาก็ไม่เคยรักใครเหมือนที่เขารักคุณมาก่อนเลย คุณเป็นคนแรกเลยที่ทำให้เขารู้สึกในทิศทางนี้ ดังนั้นถ้ารอได้ก็รอเนาะ อย่างที่บอกแต่ถ้ารอไม่ได้ก็อย่าเสียเวลาค่ะ ไปหาอะไรทำดีกว่า แล้วก็การคิดถึงคุณมันทำให้เขาประสาทเสียเหมือนกันนะ สติแตกเพราะอะไรล่ะ เขาก็อยากได้คุณเหมือนคุณอยากได้เขาแหละค่ะ แต่ความไม่พร้อมมันมี คุณเคยเห็นไหมเวลาที่คุณอยากได้อะไรมากๆเลยอยากซื้อสิ่งสิ่งนี้มากๆ แต่คุณไม่มีตังค์ คุณก็ไปแอบดูเรื่อยๆ เช็คราคาเรื่อยๆ ราคาขึ้นหรือยัง ลดราคาไหม นั่นนี่นั่นนั่นนั่น แล้วคุณก็กดดันตัวเอง เพราะคุณอยากได้ แต่คุณซื้อไม่ได้ คล้ายๆกัน ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกเป็นทุกข์กับการที่ยังไม่ได้ลงเอยกับเขา เขาก็ไม่ได้ต่างจากคุณค่ะ เพียงแต่คุณอาจจะไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้ลงเอย เท่านั้นเอง ในขณะที่เขารู้ทุกอย่าง แต่เขาแค่ไม่ได้บอกคุณเพราะอะไร เขาก็ไม่กล้าบอกอยู่ดี มันก็เสียฟอร์มปะล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้ชายมาบอกสาวว่า เนี่ยฉันยังไม่มีตังค์เลยนะเธอชักหน้าไม่ถึงหลัง มันก็ดู <laughs> เอาจริงมันก็ <laughs> ขนาดเป็นผู้หญิงยังอายเลยจริงๆนะ มันดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีความสามารถ มันดูเหมือนคนขี้แพ้นะง่ายๆ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอย่างนี้นะ แต่หลายๆคนเป็นอย่างนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่อยากได้ความสัมพันธ์จริงจังที่ไม่ได้อยากให้ใครมาเลี้ยงดูเราโดยการไปบอกว่าฉันไม่มีอย่างนั้นฉันไม่มีอย่างนี้เพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่อันเนี้ยคือคนที่เขาอยากดูแลแล้วอยากเดินไปกับคุณจริงๆ เขาถึงได้เป็นแบบนี้ดังนั้นแล้ว ถ้าอดทนรอไม่ไหวอย่ารอนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ เอาคิดถึงคุณมากมายนั่นแหละ ทีนี้มาดูไพ่ทาโร่เพิ่มเติมว่ามีอะไรอยากจะบอกมา อยากจะบอกมาอีกนะคะ จะได้ทราบ เหนื่อย หายใจไม่ทันเลยนะคะ เหนื่อยมาก อยากทราบว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีก The Wheel of Fortune นะคะ จักรวาลก็มีส่วนในเรื่องนี้ด้วย จักรยาน <laughs> จักรยานบอกขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจให้มาเจอกันตอนไม่พร้อม ฉันก็อยากให้พวกเธอลงเอยกันดีๆนี่แหละ แต่นะ ก็อดทนกันหน่อย อ่ะ นี่ไม่ใช่เสียงจักรวาลนะคะ เสียงเราพาก เสียงพากจักรวาล ฮึบ The Magician คุณขา มันคือพรหมลิขิต ที่ทำให้คุณทั้งคู่มาเจอกัน และทำให้คนหนึ่งคนไทยยังไม่พร้อมที่จะเข้ามาใน relationship แบบเต็มที่ เพราะเขาก็อาจจะอยากให้คุณเรียนรู้การรอคอยอย่างมีความหวังด้วย หรือการ move on เพื่อไปหาโอกาสใหม่ด้วยก็เป็นได้ ดังนั้น เอาที่สะดวกใจเลยนะคะ อย่าฝืนตัวเอง รอก็รอได้ แต่อย่าลืมไปใช้ชีวิตตัวเองล่ะ อย่าไปยึดติดจนกระทั่งทำให้ตัวเองไม่มีความสุขในชีวิตนะคะ Two of Swords Reverse ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น เพราะรู้ใจกันและกันอยู่แต่ยังลงเอยกันไม่ได้ คุณก็รู้แหละว่าลึกๆเขารู้สึกยังไง แล้วเขาเองเขาก็รู้ว่าลึกๆเขารู้สึกยังไงกับคุณด้วยเช่นกัน The Lovers เปจ้า คู่สร้างคู่สมค่ะ และในเวลาเดียวกันก็เป็นวิบากกรรมทั้งคู่ด้วยนะจ๊ะที่ต้องมาเจอกันและมาเรียนรู้สิ่งต่างๆในโลกมนุษย์ว่าเราจะปรับตัวอย่างไรให้ไปกันรอด เพราะฉะนั้นแล้วค่อยเป็นค่อยไปนะลูก ค่อยๆนะ อย่ารีบ ขอ3ใบสุดท้ายนะคะ 3ใบสุดท้าย King of Swords เนี่ยมีคำเป็นหมื่นล้านคำที่อยากจะพูดกับคุณ เยอะเลย อยากจะอธิบาย อยากจะบอกนั่นบอกนี่นะคะ Three of Wands Reverse ตัดสินใจแล้วด้วย ว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาเพื่อบอกคุณทั้งหมด The Fool Upright คุณขาไพ่ปิดท้ายเลิศมากเลยคือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนคนนี้จะต่อสู้เพื่อความรักของคุณและของเขานะคะ ดังนั้นแล้วอย่างที่เขาบอกนั่นแหละให้โอกาสเขาหน่อย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองตามลำดับอย่าไปเร่งนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเร่งกันไม่ได้จริง โดยเฉพาะการสร้างเนื้อสร้างตัวเราไม่สามารถคาดเดาได้หรอกว่าเมื่อไหร่ที่การเงินและชีวิตของเรามันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้น ระหว่างนี้ส่งกำลังใจดีๆไปให้เขาให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวเท่าที่เขาจะทำได้แล้วเดี๋ยววันหนึ่ง ดูแล้วไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองเพราะเท่าที่ดูเขายังไม่ได้ไปไหน คุณส่งข้อความไปเขาก็อ่านอยู่ต่อให้ไม่ได้กดเขาไปอ่านเลยเขาก็อ่านแต่บางทีอาจจะไม่ได้ตอบคุณหรือทำให้คุณรู้สึกรวดเร็วทันใจเพราะเขาก็เหนื่อยด้วยนะคะ มันมีตาแก่คนนึงมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ว่ามันไม่มีใครเหนื่อยเกินความสัมพันธ์หรอก <laughs> แสดงว่าคุณยังไม่รู้โลกจริงๆและไม่เคยฟังคลิปเราหลายๆคลิปที่เราบอกว่าเราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เราเหนื่อยแล้วเราไม่เอาอะไรเลย แม้กระทั่งกินเหนื่อย เรายังไม่เอาอะไรต่อเลยอยากได้เสื้อตัวหนึ่งมากเลยถ้าพอกินอิ่มแล้วเหนื่อยก็ไม่ไปซื้อและกลับบ้านดีกว่า เห็นปะความเหนื่อยมันทำให้ไม่อยากได้อะไรเพิ่มจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าประมาทความเหนื่อยของมนุษย์นะคะ โดยเฉพาะเหนื่อยและเครียดจากการทำงานด้วย นั่นคือที่สุดจริงๆ เพราะฉะนั้น พยายามมองโลกให้มันเป็นการมองโลกจริงๆ อย่ามองในมุมแคบๆในกะลาของตัวเองเนาะ มนุษย์เรามันไม่ได้ประกอบด้วยเราแค่หนึ่งคนบนโลก แต่มันประกอบด้วยสิ่งต่างๆ ที่สร้างความกดดันให้กันและกัน เพราะฉะนั้นอย่าเป็นส่วนหนึ่งที่ไปกดดันใครสักคนที่คุณอยากครอบครอง ปล่อยเขาไปใช้ชีวิตให้มีความสุขไปสร้างสรรค์ชีวิตเขา ถ้าคุณทำให้เขาดีขึ้นมาไม่ได้ให้เขาไปทำด้วยตัวเองเนาะ โอเคนะคะ ฝากไว้เท่านี้ เพราะเราบางทีเราอ่านแล้วก็รู้สึกบางทีมนุษย์โลกเราก็คิดว่าตัวเองอยู่ในกะลาวนไปเท่านั้นเท่านี้ก็ไม่ได้มองโลกให้มันเป็นไปตามนั้นสักเท่าไหร่ ดังนั้นความเข้าอกเข้าใจคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ โอเคนะ เอาเป็นว่าถ้ารักกันชอบกันก็กดติดตามนะจ๊ะ แล้วก็อยากได้คลิป pick a card หัวข้ออะไรก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ส่วนใครอยากได้หินอยากได้ไพ่ยังขายอยู่เหมือนเดิม มาติดต่อซื้อกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทางช่องด้วยทั้งดูโฆษณาให้ติดตามคลิป แชร์คลิปและ Super Thanks ไว้เดี๋ยวเจอกัน นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ฮะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ 63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ